สวัสดีครับ ผมบุ๊คบุญสมิทธิ์ พุกกะณะสุตและน้องไข่ดาวครับกับรายการ Foodwork สัปดาห์นี้นะครับเรามาหามันแกวนะครับวัตถุดิบชั้นเยี่ยมกันที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ ขายยังไงครับเนี่ยมันแกว
ขายเป็นพวงกับพวงละสี่สิบค่ะสามพวงร้อยค่ะ
เนี่ยพวงนี้พวงละสี่สิบ
จ้าพวงละพวงละสี่สิบค่ะ
อ๋อสามพวงร้อย
สามพวงร้อยค่ะ
โหน่ากินนะมันดูใหม่มากเลยสด
จ้าสดๆเพิ่งเอามาเมื่อวานนี้ค่ะ
เขาบอกว่ามันแกวที่บรบือเนี่ยขึ้นชื่อมากเพราะอะไรครับ
มันจะบรบือมันจะหวานและกรอบอร่อยที่สุดของของ
อ๋อคือมันแกวที่อื่นเนี่ยสู้ไม่ได้
บรบือเลยค่ะที่ ไม่ได้เลยค่ะ
เชื่อแล้วครับหวานกรอบจริงๆ
ไข่ดาวกินไหมลูกอ่าสวัสดีจ้า
<laughs>
<laughs>
มันแกวเป็นผลไม้ที่มีส่วนประกอบของน้ำอยู่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตเล็กน้อยเพราะฉะนั้นช่วยลดความอ้วนได้ด้วยขอบคุณป้าปานีมากเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มันแกวนะครับถือได้ว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างทั้งชื่อเสียงและก็รายได้ให้กับชาวอำเภอบรบือครับเพราะว่าที่นี่นะครับเขาจะนิยมทำนาปลูกข้าวครับแล้วก็ปลูกไร่มันแกวผสมกันไปครับผมนอกจากมันแกวสดๆจากไร่แล้วนะครับชาวบ้านที่นี่ยังได้รับการสนับสนุนจากทางพัฒนาชุมชนอำเภอบรบือครับเข้ามาจัดทำโครงการฝึกอบรมแปรรูปผลิตภัณฑ์จากมันแกวเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ และนี่ครับผลิตภัณฑ์แปรรูปจากฝีมือชาวบ้านที่นี่ครับเป็นครั้งแรกที่ผมเคยเห็นว่ามีทั้งพายแล้วก็กะหรี่ปั๊บที่ทำจากมันแกวอันนี้นะครับพายมันแกวครับหอมจัง ไส้กินเหมือนไส้สับปะรดเลยอ่ะ อืม พายอร่อยมากครับตัวแป้งมีความกรอบมากครับแล้วไส้ก็แน่นแล้วก็มันแล้วก็มีเนื้อแบบมันเป็นเนื้อมันแกวที่เขาไปเคี่ยวครับต้องบอกว่าเป็นพายที่ไม่ห่วงไส้อ่ะเยอะเท่าๆกับแป้งเลยครับกะหรี่ปั๊บบ้างดีกว่าเป็นกะหรี่ปั๊บแบบย่อส่วนจากอันใหญ่ครับเดี๋ยวลองชิมดู ไม่เหม็นหืนเลยไม่มีกลิ่นน้ำมันเลยครับ กะหรี่ปั๊บนะครับแป้งข้างนอกนี่กรอบมากแต่พอเรากัดไปโดนไส้รสชาติเนี่ยมันเข้มข้นมากเพราะว่าไส้เนี่ยเขาเคี่ยวเครื่องได้แบบเข้าเนื้อจริงๆฮะพอชิมไปแล้วนะครับติดใจมากเลยตอนนี้ผมเนี่ยอยากรู้สูตรการทำกะหรี่ปั๊บและให้แป้งกรอบแล้วก็ไม่เหม็นหืนแล้วก็ไส้ที่มันเข้มข้นถึงใจขนาดนี้ครับเดี๋ยวไปให้ชาวบ้านที่นี่เขาสอนเทคนิคการทำกะหรี่ปั๊บมันแกวดีกว่าครับ ไข่ดาวเอาอีกสักชิ้นไหมล่ะ เอาเอาหวัดดีเอาเอาไปอีกชิ้นหนึ่ง <laughs> และนี่ครับคุณยายสุดใจครับเป็นรองประธานกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากมันแกวของหมู่บ้านแห่งนี้ครับวันนี้คุณยายจะมาสอนผมทำเมนูกะหรี่ปั๊บมันแกวครับเริ่มจากอะไรก่อนครับเราทำอะไรก่อน
เริ่มเริ่มเอามันแกวมาล้างให้สะอาดแล้วมาขูดแล้วเส้นเล็กเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่าเราจะคั่ว
อ๋อยิ่งเล็กยิ่งดีโอ้งั้นสบายผมขูดแบบแหลกๆเลยอะ
พอแล้วค่ะ
พอครับแล้วก็เอามาคั่วในกระทะอันนี้เลยนะครับ
มาคั่วเลยค่ะในกระทะนี้เลย
ขั้นตอนในการทำไส้กะหรี่ปั๊บนะครับเริ่มจากการใส่น้ำเปล่าลงไปก่อนครับแล้วก็จะตามด้วยมันแกวครับน้ำตาลทรายนะครับผมแล้วก็เกลือป่นหลังจากนั้นก็เคี่ยวไปเรื่อยๆครับประมาณสองชั่วโมงครับคุณยายมีเคล็ดลับนะครับในการเคี่ยวคุณยายบอกว่าเราจะต้องคนไปในทิศทางเดียวกันเสมอครับส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยก็จะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีครับ คุณยายครับพอเราเคี่ยวไปสองชั่วโมงมันก็จะแห้งแล้วก็เป็นสีน้ำตาลแบบนี้แล้วก็เอามาปั้นเป็นก้อนใช่ไหมครับ
ค่ะยกให้มันเย็นแล้วปั้นเป็นก้อนเล็กๆค่ะ
เสร็จแล้วก็เอาไปทำอะไรต่อครับ
ไปอบอบประมาณสิบนาที
ไปอบ ไปเข้าเตาอบประมาณสิบนาทีเพื่ออะไรครับทำไมต้องไปอบ
ค่ะ เพื่อให้มันเหนียวหนึบขึ้นแล้วก็
อ๋อ
รสชาติมันจะได้กลมกล่อมพอดี
โหก็นานนะกว่าจะได้สองชั่วโมงผมชิมหน่อยนะ
ค่ะชิมได้เลยค่ะ
อืม
ถ้าถ้าใครไม่รู้นึกว่าเป็นสับปะรดนะ
ใช่ครับคือไส้ที่ได้จากมันแกวครับมันจะลื่นๆเหมือนมีน้ำมันจะไม่แห้งเหมือนพวกไส้ถั่วอะไรเงี้ยมันจะร่วนและฝืดคออันนี้มันไม่ฝืดคอนะที่ผมชิมเมื่อกี้อร่อยมากนะ
ค่ะได้แบบนี้ อันนี้ทำได้อร่อยชิมได้ค่ะ
ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นทำอะไรต่อครับ
แล้วก็มาทำแป้งเป็นตัวแป้งไงจะทำไปห่อเป็นตัวกะหรี่ปั๊บ
สำหรับแป้งกะหรี่ปั๊บนะครับส่วนผสมหลักๆเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันครับซึ่งส่วนแรกนั่นก็คือแป้งสาลีครับส่วนที่สองนะครับก็จะมีน้ำปูนใสผสมกับน้ำมันพืชในปริมาณเท่าๆกันครับตามด้วยน้ำตาลทรายครับ หลักการเดียวกับการทำเบเกอรี่ครับคุณผู้ชมก็คือว่าของเปียกกับของแห้งผสมแยกกันแค่นี้เองเทคนิคการคนเหมือนเดิมครับคุณยายย้ำว่าต้องวนไปทางเดียวกันใช่ไหมครับคุณยายสุดใจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะบนทางเดียวกัน
ถ้าถ้าวนผิดทางแล้วมันจะเป็นยังไงครับ
อันนี้ก็อาจารย์สอนมาแบบนี้ก็ทำตามค่ะไม่รู้ว่าเป็นแบบไหน
อ๋ออาจารย์แสดงว่าเป็นคุณยายไม่ดื้อไงคุณยายไม่ดื้อผมมาดื้อผมวนกลับ
ค่ะได้ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่ได้เดี๋ยวขนมคุณยายเสีย คุณยายจะให้ผมนวดนะครับนวดจนแห้งไม่ติดกะละมังว่างั้น
แห้ง ไม่ติดกะละมัง
ที่กะละมังเราจะไม่ติดละเนี่ยคือใช้ได้แล้วใช่ไหมครับถ้านวดด้วยมือก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะแต่มานานใช้เวลานาน
ใช่ก็ทำถ้าถ้าคุณผู้ชมทำเองที่บ้านก็คือลดปริมาณอัตราส่วนลงให้เหลือน้อยหน่อยจะได้นวดไหวพอดีอันนี้มันเป็นปริมาณเยอะครับเราจะนวดไม่ไหว
ค่ะเอาครึ่งเดียวก็ได้สบายแล้ว
ใช่ถ้าลดสักครึ่งหนึ่งนวดด้วยมือสบายเลยครับอ่ะทำอะไรต่อครับคุณยาย
ก็ทำเป็นตัวแต่จะมาตัดตัวกะหรี่ปั๊บให้มันเราจะชอบตัวขนาดไหนเราก็คลึงก่อนเอามาคลึงแบบนี้
ตัด อ๋อก็คือเหมือนกับแบ่งแบ่งให้เป็นแผ่นเพื่อที่จะมาห่อ
แบ่งแบ่งเป็นแผ่นแล้วก็เอามีดมาตัดครึ่งคุณตัดครึ่งเลย
ครับ ตัด
มีดเอาทางคมอ่ะเอาทางคม
อ๋อ นี่ยังรับมุกอยู่นะนึกว่าจะไม่รับ <laughs> เอาหน้านี้ลงนะ
ตัดเลยค่ะตัดเลยเออนี่
อ่า นี่ครับโอ้โหเป็นไงล่ะ
ไส้มันเล็กก็ต้องทำตัวเล็กนะ
อ๋อไส้มันเล็กก็ทำตัวเล็กอ่าไหนคุณยายทำให้ดูก่อนว่าขนาดเท่าไหร่
อันนี้ทำขนาดนี้แล้วคุณคุณก็ห่อห่อไส้นี่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วไปเร็วไปเดี๋ยวเร็ว
กันห่อนะนี่นะไม่ไม่บอกเฉย
เร็วไปดูไม่ทัน
นี่นี่
อ่ะทำมาเป็นตัวอย่างนี้ปุ๊บบี้
คลึงออกให้มันเป็นแบบนี้แล้วก็เอาไส้ข้างในนี้ใส่นะเราห่อแบบนี้
ครับ อ๋อ นี่ครับแป้งที่เรานวดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะต้องมา เอามาห่อกับแป้งอีกอันนึงซึ่งอันนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับแป้งสาลีกับ
น้ำมัน
กับน้ำมันเฉยๆซึ่งแป้งจะมีส่วนผสมต่างกันแต่ก็มีความคล้ายกันอยู่ครับต่างกันที่ตัวสีแล้วก็รสชาติเอาแป้งทั้งสองชนิดนี้มาห่อรวมกันนะครับมันก็จะเกิดเป็นลักษณะของแป้งสองชั้นขึ้นตอนแรกพอเราห่อแป้งเป็นสองชั้นปุ๊บก็จะเอามาคลึงคลึงให้ยาวๆอย่างนี้นะครับครับแล้วก็ม้วนเพื่อให้มีความเป็นชั้นลักษณะเหมือนการทำพวกครัวซองแบบฝรั่งเหมือนกันนะแล้วก็ใช้มีดตัดครึ่งนี่แหละครับคือก้นหอยที่ตัวกะหรี่ปั๊บที่เราพูดถึง พอเรานวดแป้งจนได้เป็นก้นหอยแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะคลึงแป้งให้เป็นแผ่นบางๆอีกรอบหนึ่งครับแล้วเราก็จะค่อยใส่ไส้มันแกวลงไปหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาจับจีบให้สวยงามครับแล้วก็นำลงไปทอดในน้ำมันได้เลยครับผม ทอดให้สีเหลืองกรอบครับแค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะได้กะหรี่ปั๊บไส้มันแกวครับ
อร่อยค่ะอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยเพราะคนทำด้วยนะเนี่ยอร่อย
วันนี้นะครับคุณยายอุตส่าห์มาสอนผมทำกะหรี่ปั๊บแล้วก็ยังไม่หวงสูตรด้วยนะขอบคุณคุณยายสุดใจมากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มาเร็วไข่ดาวมาดูมันแกวสวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
คุณยายปานีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถามก่อนเลยว่ามันแกวที่บรบือเนี่ยทำไมมันถึงขึ้นชื่อมันดียังไงครับมันอร่อยเพราะอะไรอ่ะ
อร่อยหวานกรอบ
เพราะอะไรเพราะดินที่นี่ดีหรือว่าน้ำดีหรือยังไง
ดิน ดินดินดี ดินทรายนี่
ต้องเป็นดินทรายใช่ไหมครับถ้าปลูกมันแกวให้ดีนะครับแล้วมันแกวที่บรบือเนี่ยครับเป็นมันแกวพันธุ์อะไรครับ
จ้ะหัวจะได้ขาว พันธุ์เบา
พันธุ์เบา
คือว่าอายุมันสั้น เขาเลยเรียกว่าพันธุ์เบา
อ๋อเบาไม่ได้แปลว่าน้ำหนักเบานะหมายถึงว่าอายุสั้น
อายุสั้น
ก็คือปลูกไม่นานก็ได้ผลผลิตแล้วแล้วก็ตาย
ใช่
แล้วก็ปลูกใหม่ เริ่มต้นปลูกนี้เริ่มจากอะไรเป็นเป็นการเอาเมล็ดมาลงหรือว่าเป็นกิ่งมาปักชำครับ
เอาเมล็ด
เอาเมล็ดมาลงครับหลังจากโรยเมล็ดลงไปแล้วใช้เวลานานไหมครับกว่าจะได้เป็นหัวขึ้นมาอย่างเงี้ย
สิบวัน
สิบวันขึ้นเป็นต้นแล้วกว่าจะเก็บผลผลิตได้ล่ะ
ก็ประมาณสามเดือนเก้าสิบวันถึงร้อยวันนี่แหละ
อืม ครับ มันแกวครับเป็นพืชพื้นเมืองของประเทศเม็กซิโกครับและก็ประเทศในแถบอเมริกากลางครับโดยมันแกวเนี่ยจัดเป็นพืชตระกูลถั่วครับมีลักษณะเป็นเถาเลื้อยแล้วก็จะมีหัวอยู่ใต้ดินส่วนที่เรารับประทานกันนั่นก็คือส่วนหัวของมันแกวนั่นเองครับภายนอกเนี่ยจะมีสีน้ำตาลอ่อนครับแต่ว่าเนื้อในเนี่ยจะมีสีขาวรสชาติจะคล้ายกับแป้งครับแต่ว่ามีความหวานปนอยู่คล้ายกับลูกสาลี่นั่นเองครับ แล้วลูกสาวผมเป็นอะไรเนี่ย เดินวนอยู่ในสวนน่ะ อืม ครับ ผมเห็นที่มันมีดอกสีม่วงๆอันนี้คืออะไรนี่คือโตเกินไปแล้วเหรอครับคือแก่แล้วหรือว่าไง
ดอกถ้าเราไม่ตีออกนี่หัวมันจะไม่โตเด็ดออกตีออก
อ๋อแต่เขาใช้วิธีตี
อ่า
อ๋อเพราะว่าเราไม่มานั่งเด็ดอะนะ
เอาไม้ตี อ่า
นี่ไงเออตีแล้วหลุดเลย ตีปุ๊บหลุดถ้าเกิดไม่ตีดอกออกหัวมันจะไม่โตเหมือนมันแย่งอาหารกันใช่ไหม
หัวไม่สวย
ใช่ครับแล้วถ้าขุดลงไปแล้วจะรู้ได้ไงว่ามันไม่โดนหัว
ห่างลำต้น
ครับประมาณหนึ่งคืบจากลำต้นนะครับแล้วก็ปักเสียมลงไปแล้วก็งัดใช่ไหมครับ
จ้า งัดเลย
อืม อ๋อนี่ไงครับอันนี้ขุดมาได้แบบนี้แล้วดอกมันทานได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใบทานได้ไหม
ไม่
ไม่ได้เหมือนกัน คุณยายครับแล้วถ้าจะเอาไปทำอาหารนี่ต้องหัวขนาดไหนดีครับ
เอาหัวใหญ่ๆจ้า
หัวใหญ่ๆเลยเหรอ นี่ครับอันนี้ใช้ได้อ๋ออย่างเงี้ยไปทำอาหารดีทำกับข้าว
จ้าจ้า
นี่หนึ่งคืบครับปั๊บ โถงานง่ายนะ โถ ปกติเขาขุดกันวันหนึ่งได้กี่โลครับ
คนละห้าร้อยโล
คนหนึ่งห้าร้อยโล
จ้า
โอ้ยมันเยอะมากเลยนะแต่ฝีมืออย่างผมนี่จะได้สักวันละกี่โลคุณยายว่า
ยี่สิบโล
ห้าร้อยกับยี่สิบดูดูถูกสุดๆ หาขุดแข่งกันดีกว่าคุณยายงานง่ายๆอย่างนี้คุณยาย
เอาเอาขุด
มาดูถูกผมนี่ผมไม่ยอมโหมือเดียวเลย
มือเดียวเลยเราจะไปเอาสองมือทำไม
ไหนขุดได้กี่หัว
โอ้นับไม่ไหวหลายเยอะแยะเลย สิบหัว
ดูยังไงผมก็เยอะกว่า
<laughs> สิบหัวอันนั้นสองหัว <laughs>
แต่หัวผมใหญ่กว่านะสองหัวหัวนี้แหว่งอีกต่างหาก แล้วรวมแล้วนับแล้วได้หัวเดียวเองเนี่ยไม่ลุ่งไม่ลุ่งผมว่าผมไปทำอาหารดีกว่าน่าจะถนัดกว่าไข่ดาวขุดไหม ไข่ดาวขุดมันแก้วครับขุดใหญ่เลยดูเป็นหมารักธรรมชาติมากเลยครับคุณผู้ชมแบบท่าทางผมจะต้องเอาไว้ที่นี่แล้วเอาไหมทิ้งไว้ที่นี่เลยได้ไหม
โอ้ยเลี้ยงไม่เป็น
เลี้ยงง่ายให้กินมันแก้ว แล้วหัวเล็กๆพวกนี้ไปทำอะไรอ่ะ
หัวเล็กๆนี่เขาจะปอกแล้วเขาจะกินเลย
อันนี้สดๆที่เราเพิ่งขุดขึ้นมานะครับ อืม สุดยอดเลยคุณยายพอกินเข้าไปเมื่อกี้แบบมันหวานมันฉ่ำแล้วน้ำมันเยอะมากอ่ะหวานกรอบแบบสุดๆเลยครับไข่ดาว <laughs> โหแสดงว่าของบอระบือเขาดีจริงนะลูกสาวผมพอมาเจอที่นี่นี่ติดใจนะ <laughs> โอเคอร่อยมากเดี๋ยวเอาไปทำอาหารกันดีกว่าครับไข่ดาว สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นี่พี่นางครับเดี๋ยวพี่นางจะมาโชว์ฝีมือทำอาหารจากมันแก้วครับผมเพราะว่ายายนีเหนื่อยแล้วไปพักรอทานอย่างเดียวแล้วนะก็เลยส่งนี่ก็มือหนึ่งเหมือนกันวันนี้จะทำเมนูอะไรบ้าง
ต้มจืดมันแกว
ต้มจืดมันแก้ว
จ้ะ
กินมาหมดแล้วนะต้มจืดฟักต้มจืดไชเท้าต้มจืดมะระวันนี้ต้มจืดมันแก้วนี่ไม่เคยทานนะครั้งแรก ทำยังไงบ้างครับอันนี้มันเดือดมากแล้วอะในนี้มีอะไรครับ
น้ำซุปหมูค่ะ
อ๋อทำจากกระดูกหมูนะ
ใส่หมูสับ
หมูสับหมักใส่อะไรบ้างเนี่ยดูน่าทานมากเลยอะ
ใส่พริกไทยมีน้ำตาลซีอิ๊วขาว
ก็มีซีอิ๊วขาวพริกไทย
พริกไทย
อ่าบางคนก็จะมีรากผักชีแต่ที่แปลกคือมีน้ำตาลอยู่ด้วยนะ นี่ผมกำลังงงกับต้มจืดพี่นะเพราะว่ามันไม่มีเครื่องปรุงอ่ะ
ไม่ใส่เขาก็อร่อยอยู่หรอก
ทำไมอ่ะ
หวาน
มันหวานเพราะอะไรครับ
มันแก้วหวาน
อ๋อมันหวานเพราะมันแก้วใช่ไหม
จ้ะ ใส่หมดเลยหมูสับ
อืมทำไมไม่บอกก่อนเมื่อย
เหลือนิดเดียวใส่หมดเลย
<laughs> คือที่ถามเนี่ยไม่ใช่นะเมื่อย <laughs> นี่ถ้าบอกก่อนผมให้พี่ตักเองแล้วเนี่ยพี่นาง
ได้ค่ะ
ทำหมูสับลอยแล้วก็ใช้ได้อาใส่ลงไปใส่ลงไปเลยเหรอ
สุก จ้ะ
หมดเลยนะ
หมดเลยค่ะ
มันแก้วนี่ต้มนานแค่ไหนก็ไม่เปื่อยเหรอ
ไม่เปื่อยเหนียวหวาน
ครับผมระหว่างที่รอต้มจืดเราเดือดนะครับรอให้มันแก้วเนี่ยออกน้ำน้ำจะได้หวานๆเนี่ยอันนี้อีกเมนูหนึ่งนี่เมนูอะไรครับ
ตำส้มมันแก้ว
ตำส้มมันแก้วก็เหมือนตำมะละกอก็เลยเรียกว่าตำส้มมันแก้วอ๋อเอาอะไรก่อนบอกผม
เอาพริก
อ่าถ้าเป็นมะละกอพริกสดถ้ามันแก้วนี่ต้องพริกแห้ง
แห้งจ้ะ
ผมมาถึงที่นี่แล้วผมก็ต้องทานสูตรของที่นี่แต่อันนี้ใช้ทั้งสองอย่างปนกันเลยใช่ไหมแห้งสี่สดสี่ปกติสั่งส้มตำที่บ้านบอกสองเม็ดก็แย่แล้ว
จ้า สองเม็ด
<laughs> วันนี้โดนแปดเม็ดเดี๋ยวดู
ใส่น้ำมะขามเปียกเนาะ
น้ำมะขามเปียกสองช้อนโต๊ะเท่าที่กะด้วยสายตาเมื่อกี้อันนี้น้ำปลาร้าหนึ่งช้อนครับขาดไม่ได้เลยนะอันนี้ครับน้ำปลา ประมาณสองช้อนโต๊ะเหมือนกันอืมครับแล้วก็สุดท้ายก็คือมันแก้ว
พอแล้วจ้ะ แก้ว
เอามาฝนแบบมะละกอเลยใช่ไหม
จ้ะเอามาสับละค่ะ
ปึ๊บอย่างนี้เลยนะเอามาสับ อ่ากินกินมันแก้วนะ โอ้โหสับ
ก็จะบอก
เค็มนำเปรี้ยวตาม หวานตบท้าย เผ็ดสุดๆ
เปรี้ยวหวาน
อร่อยมากคุณผู้ชมที่รสเขาจัดมากเนี่ยเค็มแล้วก็เปรี้ยวเนี่ยเผ็ดจัดเนี่ยแต่ว่าเออมันแก้วมันหวานไงมันแก้รสทั้งหมดแล้วที่สำคัญเนี่ยผมว่านอกจากมันแก้วหวานแล้วมันแก้วของบอระบือเนี่ยมันมีความกรอบอยู่ครับคือเมนูนี้แบบเยี่ยมเลยนะข้าวเหนียวสักหน่อยนะไก่ย่างนิดนึงเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะ
เอาผักใส่
โอ้โหนี่
สุกแล้ว
สุกแล้วนะใส่หมดเลยป่ะ
จ้ะ จ้ะใส่หมดเลยค่ะ
หมดเลยใส่ขึ้นช่ายเยอะนะครับแค่นี้นะครับเสร็จแล้วใส่ใบขึ้นช่ายไปเสร็จแล้วอ่ามันแก้วมันจะใสๆขึ้นนะ
จ้ะ จ้ะ
อันนี้คือสุกแล้วใช่ไหมครับพอเริ่มใสเหมือนมันฝรั่งต้มนะดูใสๆขึ้นหน่อยใช่อ๋อน่ากินน่ะเสร็จแล้วครับสองเมนูขอชิมก่อนเลย
มันสุกจ้ะ จ้ะมันเหมือนกันเลย
หูหอมมากเลยอ่ะ มันแก้วสุกรสสัมผัสมันเปลี่ยนไปครับ
อร่อยไหม อันนี้จะเหนียวนุ่ม
อืมแต่อันนี้มันเหนียวนุ่มไปเลยครับอยากให้นึกภาพว่าทานฟักแต่เป็นฟักที่มันไม่เละอ่ะอันนี้มันหวานและเนื้อเหมือนฟักเลยแต่เป็นฟักกรอบพี่นางครับเมนูพี่นางนี่สุดยอดมากเดี๋ยวผมจะทำเมนูของผมมากินด้วยกันพี่นาง รอแป๊บเดียวอึดใจเดียวเดี๋ยวเจอเมนูมันแกวในแบบฉบับของ Foodwork ครับ แล้วก็มาถึงเมนูของผมวันนี้นะครับเมนูชื่อว่ากุ้งพันมันแกวครับหลายๆคนต้องเคยรู้จักแน่นอนกุ้งพันอ้อยใช่ไหมเป็นอาหารเวียดนามที่ขึ้นชื่อมากแต่วันนี้เรามาทำเป็นกุ้งพันมันแกวส่วนผสมหลักก็ต้องมีกุ้งด้วยครับผมสับกุ้งเลยครับสับกุ้งให้ละเอียดไปเลยเหตุผลที่เลือกทำเมนูนี้นะครับเพราะว่าอ้อยเนี่ยเวลาเราทานในกุ้งพันอ้อยเนี่ยมันก็มีความหวานผมก็มองว่ามันแกวเนี่ยมีความหวานเหมือนกันอาจจะไม่เท่าอ้อยก็จริงแต่ว่าจุดเด่นคือว่า เราสามารถทานได้ทั้งชิ้น สับพอหยาบๆครับ อันนี้กุ้งประมาณสักเกือบเกือบสองขีดประมาณขีดครึ่งได้ครับแล้วก็หมูบดประมาณสองขีดครับใส่ลงไปเลยเราก็จะนวดไปครับยิ่งนวดเท่าไหร่ยิ่งเหนียวถ้าเวลาคุณเอาไปปั่นนะครับมันจะเหนียวแบบเละมันจะไม่มีความหนึบของเนื้ออยู่คุณต้องใช้วิธีนวดแบบนี้ครับ น่าจะปั้นเป็นก้อนได้แล้วคราวนี้ผมก็จะเริ่มเติมรสชาติลงไปใช้น้ำมันหอยครับสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับแล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ อีกหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวใส่เยอะไม่ได้นะครับมันจะทำให้เหลวเกินไปแล้วไม่สามารถปั้นเป็นก้อนได้ครับเครื่องปรุงที่มีน้ำเยอะแล้วก็พริกไทยเล็กน้อยครับเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมๆผมกะประมาณสักหนึ่งช้อนชาเองแล้วก็แป้งมันครับจะทำให้เกาะตัวได้มากขึ้นใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะครับวัตถุดิบสำคัญลืมไม่ได้เลยวันนี้เรามาทำมันแกวใช่ไหมครับงั้นผมต้องใส่มันแกวลงไปด้วยแน่นอนผมจะแต่งเอาขอบขอบออกครับเพราะว่าตรงกลางเนี่ยผมจะเอาเหมือนกับเป็นแกนที่เอาไว้ให้กุ้งของเราพันครับแต่ตรงขอบขอบที่ออกเนี่ยผมไม่เอาไปทิ้งนะผมก็จะเอามาสับสับยังไงก็ได้ครับเอาหยาบๆให้เหมือนเวลาเคี้ยวไปแล้วมีเนื้อให้เราเคี้ยวหน่อยแล้วก็ใส่ลงไปในไส้ของเราอีกทีนึง ประมาณนี้ได้แล้วครับเราไม่ต้องใส่น้ำตาลลงไปเลยนะครับในเนื้อหมูเนื้อกุ้งของเราเราใช้ความหวานจากมันแกวได้เลยครับแล้วก็ต้องนวดอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อให้เหนียวเราปั้นเป็นก้อนได้แล้วก็เอามาห่อที่ตัวมันแกวครับหลังจากนั้นก็เอาไปนึ่งเหตุผลที่ต้องไปนึ่งเนี่ยเพื่อให้เขาอยู่ตัวครับไม่งั้นเวลานำไปทอดเนี่ยมันจะแตกออกมาจากกันโอเคผมนวดไม่เยอะครับแค่คลุกเคล้าให้เข้ากันตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะทำแกนกลางที่จะให้เขาไปเกาะที่เราเรียกว่ากุ้งพันมันแกวแหละครับต้องเลือกหัวใหญ่ๆเลยครับเหมือนที่ป้านีบอกนะหัวใหญ่ๆใช้ทำอาหาร ได้เป็นแท่งสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับผมก็เลยทำรูปร่างหน้าตาให้มันเปลี่ยนไปจากกุ้งพันอ้อยปกตินิดนึงนี่ครับกุ้งพันมันแกวของผม อ่าเหมือนเห็ดใช่ไหมใช่เราเปลี่ยนรูปแบบได้ให้เหมาะสมกับวัตถุดิบที่เรามีครับวันนี้เราทำเป็นแบบนี้ ครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ซึ้งนึ่งครับเพราะฉะนั้นผมวันนี้เป็นน้ำมันพืชเลยครับน้ำมันอะไรก็ได้ทาที่จานนิดนึงเพื่อให้เวลานึ่งเราไม่ติดครับครับแล้วก็วางลงไปเลยแบบนี้ครับอ่ะเรามาทำเพิ่มกัน นี่ กุ้งพันมันแก้วผมยังไม่นึ่งก็รู้แล้วว่าน่ากินเอาลงซึ้งดีกว่าไฟแรงๆเลยครับผมนึ่งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีอยู่ที่ขนาดของก้อนที่เราทำครับ ระหว่างที่รอมีกุ้งพันมันแก้วใช่ไหมครับก็ต้องมีน้ำจิ้มก็ทำเหมือนน้ำจิ้มกุ้งพันอ้อยเลยผมใช้สูตรเดียวกันเลยครับอันดับแรกนะครับน้ำส้มสายชูครับประมาณสามช้อนโต๊ะใช้ไฟอ่อนๆนะครับค่อยๆเคี่ยวนะครับแล้วก็ตามด้วยเกลือครับเล็กน้อยแค่ตัดรสชาติครับโดยประมาณของผมก็เกือบเกือบหนึ่งช้อนชาครับกุ้งพันอ้อยหรือว่ากุ้งพันมันแก้วเนี่ยครับน้ำจิ้มจะหวาน ใส่น้ำตาลน้ำตาลเยอะครับกะประมาณห้าช้อนโต๊ะครับเคี่ยวไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆครับอย่าไปรอครับใส่พริกลงไปเลยเพื่อให้ออกทั้งสีแล้วก็กลิ่นด้วยอันนี้จะมีรสเผ็ดหน่อยถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบรสเผ็ดผมบอกเลยเลยว่าให้ใช้พริกชี้ฟ้านะครับแล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆจนทุกอย่างละลายครับ โอ้โหเยี่ยมแน่นอนเวลาเราไปทานอาหารเวียดนามก็มักจะมีแครอทหั่นฝอยอยู่ด้วยครับก็จะได้แครอทหั่นฝอยทำให้น้ำจิ้มเรามีสีมากขึ้นแต่ผมไม่ใส่เยอะหรอกเพราะว่าน้ำจิ้มผมมีพริกให้สีแดงอยู่แล้วครับแล้วก็จะมีนี่ครับเป็นมันแก้วหั่นฝอยผมจะเอาสองอย่างนี้มาคลุกเคล้ารวมกันนะครับโดยเน้นให้มันแก้วเยอะกว่าแล้วราดลงไปเลยครับผมอยากให้มันยังมีความกรอบอยู่เวลาทานจะไม่ใส่ลงไปในกระทะนะสำคัญนะครับเวลาทำรสชาติต้องจัดมากนะครับเพราะคุณต้องเผื่อรสชาติของน้ำมันแก้วที่จะออกไว้ด้วยแล้วก็เอาถั่วมาแต่งหน้านิดนึงเพื่อเพิ่มความมันแล้วก็อร่อยแค่น้ำจิ้มนี่ก็กินขาดแล้ว หอมอย่าบอกใครเลยจะเห็นได้ชัดนะครับพอเอาไปนึ่งแล้วสีเขาจะเปลี่ยนไปจากเดิมนิดนึงนะครับมันแก้วสีมันจะดูใสๆมากขึ้นดูเผินๆจะนึกว่ามันฝรั่งนะครับจะสีคล้ายกับมันฝรั่งมากเลยปกติอาหารเวียดนามเขาจะเน้นเรื่องผักเป็นหลักนะวันนี้ผมไปได้เป็นผักไฮโดรโปนิกมาครับผมก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งพร้อมกับพริกหวานสามสีนะอร่อยแล้วก็หอมนอกจากสีสันสวยงามแล้วคุณก็จะได้ผักเคียงโอเคนะหน้าตา น้ำมันร้อนได้ที่แล้วครับอันนี้คือผมมาทอดอ่ะเพื่อเพิ่มสีสันให้ดูน่าทานมากขึ้น ครับไม่ต้องทอดนานแค่นี้เองนี่คุณก็จะได้สีสันสวยงามน่าทานแบบนี้ทอดแค่ให้ด้านนอกเขาเกรียมครับเพราะว่าข้างในเนี่ยเขาสุกอยู่แล้ว ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกุ้งพันมันแก้วครับเมนูมันแก้วของชาวบรบือครับเป็นไงครับคุณยายใช้ได้ไหม
ใช้ได้
ชิมดีกว่าอย่าไปเสียเวลาเลยต้องทานเคียงกับมันแก้วนะสดๆอันนี้เป็นสุดยอดมันแก้วเลยนะมันแก้วสดมันแก้วทอดมันแก้วในหมูสับแล้วก็ยังมาเป็นมันแก้วอยู่ในน้ำจิ้มอีก
จ้ะ
คุณยายเป็นไงรสชาติ
อร่อยมาก
พี่นางอธิบายรสชาติหน่อยเป็นไงบ้าง
อร่อยมากค่ะ
น้ำจิ้มนี่จะได้รสชาติไหม
น้ำจิ้มก็มีอร่อย
รู้สึกไหมว่ามันมีมันแกวผสมอยู่
มันแกวผสมอยู่หวาน
ครับผมอ่าถามกันตรงๆเลยคนอีสานเนี่ยเขาบอกว่าปลาร้านี่ชอบมากใช่ไหม
จ้ะ
เอาปลาร้ามาแลกกับกุ้งพันมันแกวเลือกอะไร ตอบตรงๆตอบตรงๆ
เอา เอา เอาทุกอย่าง
อย่าโกหกตอบตรงๆมาเลย
เอาทุกอย่าง
ให้เลือกระหว่างปลาร้ากุ้งพันมันแกว
เอากุ้งพันมันแกวดิ
เอาความจริง นี่คุณผู้ชมผมไม่ได้ติดสินบนนะนี่ออกจากใจ แต่คิดนานจังเลยอ่ะ <laughs> ตกลงเลือกกุ้งพันมันแก้วหรือปลาร้าตอบอีกทีชัดๆเลย
จ้า กุ้งพันมันแกว
อ่าโอเค เยี่ยม อร่อยมากครับพอได้ชิมไปปุ๊บจุดเด่นคือเนื้อหมูมันนุ่มมากเพราะว่ามันมีน้ำจากมันแกวซึมอยู่นะครับเนื้อหมูกับกุ้งกุ้งก็มีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ที่เด็ดจริงๆนะขอบอกเลยว่าพอเราทานหมูที่มีทั้งน้ำมันหรือเราอาจจะรู้สึกเลี่ยนเกินไปแต่มันมีมันแกวที่อยู่ข้างในให้ความหวานนะครับก็เลยลงตัวมากเลยคือจริงๆแล้วทานเปล่าๆไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้นะ
จ้ะ
แต่พอมามีน้ำจิ้มเนี่ยครับน้ำจิ้มเนี่ยผมชอบตรงที่อะไรรู้ไหม น้ำหวานจากมันแกวมันออก
จ้ะ
แล้วตัวมันแกวเนี่ยพอมันลงไปแช่อยู่ในนี้ครับมันเหมือนมันซึมซับน้ำจิ้มเข้าไปแล้วมันกรอบอ่ะอันนี้บอกเลยว่า
มันจะหวานมากอร่อยมาก
อร่อยมากเอาไปจิ้มอย่างอื่นก็ได้นะไก่ทอดก็ได้หมูทอดก็ได้
ทำอะไรก็อร่อย
ผมได้ยินเสียงเหมือนเหมือนเหมือนชาวบรบือตัวเล็กๆอยากชิมหรือเปล่าน่ะ
หอมอม
น้องออมน้องออมขออ้ำหนึ่งอ้ำอ้ำ อ่ะกุ้งพันมันแกวไปแล้วตอนนี้เมนูมันแกวของที่นี่ครับส้มตำนี่นะขอทานกับกุ้งพันมันแกวของผม ผ่านไปยี่สิบนาทียังกรอบอยู่เลยอ่ะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่นางกับคุณยายนีมากนะครับที่ทำให้ผมได้รู้จักวิธีเก็บมันแกวแล้วก็อาหารดีๆจากมันแกวครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายคุณผู้ชมก่อนเร็ว
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> และตอนนี้นะครับรายการ Foodwork ของเราก็มีกิจกรรมดีๆเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทางบ้านนะครับมาร่วมสนุกกันอีกแล้วครับคุณผู้ชมที่มีวัตถุดิบดีๆน่าสนใจนะครับส่งมาแชร์กันได้นะครับที่แฟนเพจของ Foodwork ครับวัตถุดิบของใครถูกใจผมมากที่สุดนะครับจะได้มาสนุกไปกับการทำอาหารด้วยกันกับผมและก็น้องไข่ดาวครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Foodwork ครับหมดเขตสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้รีบส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ